เรื่องราวของสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในนิทานพื้นบ้าน อัสวัง หรือผีดูดเลือดที่สามารถแปลงร่างได้ และมีลักษณะคล้ายคลึงกับผีปอบของไทยอย่างน่าประหลาดใจ ตามตำนานเล่าว่า อัสวัง คือปีศาจกินคนที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ในเวลากลางวัน แต่เมื่อแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้า พวกเขาจะแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดที่น่าเกลียดน่ากลัว บ้างก็เป็นนกขนาดใหญ่ที่มีปีกคล้ายค้างคาว บ้างก็เป็นสุนัขหรือหมูสีดำขนาดมหึมา ที่ออกล่าเหยื่อในยามค่ำคืน เหยื่อที่อัสวังชื่นชอบที่สุด คือสตรีมีครรภ์ พวกเขาเชื่อว่า อัสวังจะใช้ลิ้นที่ยาวและเรียวเหมือนเข็ม แทงเข้าไปในครรภ์ของหญิงสาว เพื่อดูดเอาทารกในครรภ์เป็นอาหาร หรือบางตำนานก็กล่าวว่า อัสวังจะกินตับและหัวใจของมนุษย์เพื่อเพิ่มพลัง ชาว Philippines เชื่อว่าอัสวังเป็นปีศาจที่เกลียดความสะอาดและกลัวเสียงดัง ดังนั้นพวกเขาจึงมักจะแขวนเครื่องรางของขลังที่ทำจากกระเทียมและเกลือไว้ที่หน้าต่างเพื่อขับไล่อัสวัง และเมื่อได้ยินเสียงสัตว์ประหลาดบินอยู่บนท้องฟ้า พวกเขาก็จะส่งเสียงดังด้วยการเคาะหม้อหรือตีกลอง เพื่อทำให้อัสวังตกใจและหนีไป แต่ความเชื่อที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือ ชาวบ้านจะใช้ท่อนไม้ที่ทำจากไม้พิเศษที่เรียกว่าปะลอ ในการฆ่าอัสวัง ซึ่งวิธีเดียวที่จะฆ่ามันได้คือ การแทงท่อนไม้เข้าไปในหัวใจของมัน และต้องมั่นใจว่ามันตายสนิทก่อนที่จะฝังมันในหลุมศพ แม้ในยุคสมัยใหม่ เรื่องราวของอัสวังก็ยังคงเป็นที่เล่าขานกันอยู่ใน Philippines มีรายงานมากมายเกี่ยวกับเหตุการณ์แปลกๆที่ไม่สามารถอธิบายได้ เช่นการหายตัวไปของเด็กเล็กๆอย่างไร้ร่องรอย หรือการที่สัตว์เลี้ยงถูกฆ่าและกินอวัยวะภายในอย่างลึกลับ ซึ่งหลายคนเชื่อว่านี่คือฝีมือของอัสวังที่ยังคงวนเวียนอยู่ บางคนเชื่อว่าอัสวังคือคนที่เคยทำบาปหนักในอดีต และวิญญาณของพวกเขายังคงวนเวียนอยู่เพื่อทำร้ายผู้คน แต่บางคนก็เชื่อว่าอัสวังคือปีศาจร้ายที่ถูกส่งมาจากนรกเพื่อทำลายโลกมนุษย์ ความกลัวที่ฝังรากลึก ตำนานของอัสวังไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าสยองขวัญ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่สะท้อนให้เห็นถึงความกลัวที่ฝังรากลึกในจิตใจของผู้คน มันเป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้ายที่มองไม่เห็น ที่สามารถแฝงตัวอยู่ในรูปลักษณ์ของคนธรรมดา และรอคอยที่จะทำร้ายเราในยามที่เราเผลอ ความชั่วร้าย บางครั้งก็ไม่ได้อยู่ในที่ที่เราคิดว่ามันควรจะอยู่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า อย่าบอกใคร